วันนี้เราไปเที่ยวหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลก ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คของกรุงโรมนะคะ ประเทศอิตาลี
ไปดูโคลอสเซียมค่ะ
แล้วเราก็เสียตังค์ให้ทัวร์ฟรี เพราะเรามาไม่ทันรอบเขาเราก็เลยได้เดินดูแต่รอบนอกกันนะคะ
ถ่ายให้เห็นทั้งอันแต่คงไม่ได้เข้าเพราะเรามาช้าไป ครึ่งชั่วโมงมัวหลงอยู่
อ่าใช่ เสียตังค์ให้ค่าทัวร์ไปฟรีๆเลย เลยเลยเข้าไม่ได้ ก็ดูด้านนอกเอาเนาะ ก็สวยใหญ่ค่ะ มันเป็นเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลก เป็นสิ่งก่อสร้างที่ล้ำสมัยมากในยุคอาณาจักรโรมันนะคะ
รอบๆดู
เออ ใหญ่จริงๆ ใหญ่มาก
เนี่ยโคลอสเซียม เออเรามาช้าเราเลยเข้าไม่ได้เลย ดูข้างนอกก็พอแล้วขาแย่เลยค่ะ โคลอสเซียมนะคะ จริงๆเราได้ตั๋วต้องเข้าตามไกด์เข้าไปข้างในแต่เผอิญหลงทางค่ะ แล้วรถติดจังเลย คนก็เยอะนะ ไปไหนคนก็เยอะจังเลย รถก็ติดจังเลย ต้นมะกอกเต็มเลย
ไม่ใช่หรอกทำมาแค่นี้หรอก
อืมเหรอมันทำฝั่งเดียวเหรอ
นี่ไงรอบๆแล้ว คิดว่ามันพัง
มันก็พังแหละ ก็ไม่มีอะไรหรอกข้างในอะพ่อ
ก็ไปยืนดูสนาม
เออ สนาม สนามข้างในก็คงเป็นดิน
เป็นดินธรรมดา
คงเป็นดินแข็งแล้วล่ะ
นี่ข้างในมันจะเป็นอย่างนี้ นี่ ถ้าจะเอ้ยรถรถ เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ข้างใน
ดูแค่นี้ก็พอแล้วนะ อืม ถ้ามาพรุ่งนี้ต้องเสียตังค์ใหม่ เออพลาดพลาด เอาไว้ อ่ะพ่อไปยืนตรงคนว่างๆดิ มาโคลิเซียมแล้ว มาโคลอสเซียมแล้ว พ่อ ยืนตรงนี้ เออ จะถ่ายเข้าไปแล้ว ชูมือดิ หันหลังชูนิ้วสองนิ้วดิ <laughs> เฮ้ย มัวหลงทาง รถติดอะเสียเวลาเลย